สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะดาก็มาอยู่ที่หน้าโรงเรียนปิยะมหาราชัยจังหวัดนครพนมนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นภาพด้านหลังไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะเพื่อนๆอ่ะต่อไปเดี๋ยวดาวจะพาไปดู รูปนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่เลย ไม่ต้องดูหน้าดาวนะคะถ้างั้น นี่นะคะเพื่อนๆนี่สวยมากเลยนะคะ พามาเดินนะเดินดูรูปนะคะ เด็กเป็นฝีมือของเด็กๆนะคะเพื่อนๆนี่นะ อันนี้ก็เป็นรูปนาฬิกานะคะเพื่อนๆนี่นะคะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เจ้ารูปเหมียวหรือเปล่าอุ้ยรูปนี้สวยอ่ะเพื่อนๆดูสิเนี่ยเป็นมิติมากเลยค่ะรูปนี้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดู ใช่ นี่จ้า ถนน นะคะเพื่อนๆไปเดินเข้าไปกันเถอะ นี่นะคะ <laughs> สวยมากค่ะภาพนี้ มิตินะคะมีมิติมากนะคะ มีภาพนี้มีมิตินะคะผมชอบภาพนี้มากเลย อ่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะภาพต่อไปนะคะ นะคะโอ้อันนี้เป็นภาพอะไรอ่ะ โหนะคะหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นสถานศึกษานะคะ เขตปลอดบุหรี่นะคะ นี่ อ๋อฝีมือดีมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพอะไรไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพอีก นี่นะคะก็เป็นอีกภาพหนึ่งโดเรมอนก็มีนะคะ โดเรมอนนะคะ เพื่อนๆนี่เลยภาพนี้ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆสีสวยไหมคะ แชะแชะเลยนะคะนี่นะคะเพื่อน สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ภาพวิภาพนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆดูสิ นี่กวางมีกวางด้วยมีกวางด้วยมีกวางด้วย กวางนี้นะคะ นี่นะ ผลงานของเด็กๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ โดเรมอนจ้าเอโดเรมอนนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นชุด ผู้ไทยนะคะนี่นะ มันมีอีกชุดนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกชุด นี่นะชุดภูไทย อันนี้เรนูหรือภูไทยไม่แน่ใจนะคะ มีเสื้อมอห้อมด้วยนะคะอยู่ข้างในนะเสื้อมอห้อม นี่ภาพนี้ก็สวยนะคะภาพนี้มีเห็ดด้วยเพื่อนๆนี่เห็ด ค่ะก็ร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆแดดออกแล้วนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเอามอไซค์นะคะ ตรงนี้ก็ปิดนะคะ วันนี้ร้านนี้ปิดนะคะปิด เป็นของโครงการประชารัฐนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆปิดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะคะแต่ดาชอบภาพนี้มากเลยค่ะ นี่นะครับมีมิติมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ภาพนี้ก็สวยนะคะเนี่ย นาฬิกาหัวใจ นะคะภาพนี้นะคะโหเหมือนไพ่เลยนะคะมีตาหลายตานะคะภาพนี้ นี่เพื่อนๆชอบภาพไหนคะเพื่อนๆเย้ นี่ไง ภาพนี้ก็สวยนะคะนี่ เย้ เหนื่อย นี่ชอบภาพนี้ด้วยภาพนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เนี่ย สวยสวยเนี่ย นี่ก็กินน้ำนะคะเจ้าตัวอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็ยังวาด ไม่เสร็จนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นวิวนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ นี่ภาพนี้ก็ชอบนะเพื่อนๆดูสิว้ายเสือ นะภาพเสือ เสือชนไหมคะ นี่ อันนี้ก็เป็นภาพแบบ ฉีกแนวนะคะตัวนี้ฉีกแนวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็สวยอ่ะเป็นภาพปลานะคะเพื่อนๆนี่ภาพปลานะคะ นี่ อันนี้ก็น่ารักนะคะ นี้ เป็นของเด็กๆนะคะ นี่ชอบทานตะวันนะคะนี่เดี๋ยว แชะๆค่ะ แชะๆก่อน สวยมากเลย นี่นะคะทานตะวันค่ะมีต้นกล้วยด้วยนะคะ นี่ นะคะ สวยนะคะ นี่นะคะ นี่รูปโลกนะคะ นี่ก็น่ารักดี โห1914นี่มีทหารด้วยนะคะ นี่ภาพนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆมีอีกเยอะนะคะแต่ไปไม่ถึงนะคะ ภาพนี้ขอแชร์ก่อนนะขอเข้ากล้องก่อน แชร์จบแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ